You won't admit you love me.
สวัสดีค่ะ สายฝอป้านุชนะคะ มาต่อกันที่ EP 21 ป้านุชใกล้มาถึงแคนาดาแล้วค่ะ ก็ช่วงนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนนะคะ ใส่เสื้อคอเต่ากันเพื่อนๆที่อยู่ประเทศอื่นหรือประเทศไทยหนาวไหมคะ ที่นี่ก็หนาวหนาวร้อนๆค่ะ แต่ก็อย่าลืมมาฟังช่องป้านุชนะคะ อยากเมา กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะคะ โอเค ก็วันนี้นะคะป้านุชจะมาเล่าเรื่องตอนที่คุณชายเขาได้ไปเจอลูก แล้วก็ปล่อยให้ลูกเรา หลงอยู่กลางฝูงคน โอ้ my god ก็ประมาณว่านะคะ ก็โกรธเขาไม่ได้นะคะ แล้วก็กลับมา แงะกันที่คอนโด แต่เราก็เข้าใจเหตุและผลนะคะ ก็คือสรุปเขาก็จะทำเรื่องวีซ่าให้ป้านุชเดินทางมาคนเดียว กับเขานะคะ ก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ออกจากงาน ก็ประมาณว่ากำลังทำหนังสือกำลังอยู่ในเรื่องการตัดสินใจว่าจะออกหรือไม่ออกนะคะ แต่เราก็เข้าใจว่าเราจะต้องไปเจอทนาย ไปทำเอกสาร ไปถ่ายรูป ช่วงนั้นป้านุชยังไม่มีพาสปอร์ต ไม่มีพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็งานก็ กำลังดี เราก็เสียดายนะคะ เราก็ต้องมาคุยกับเขาว่า ถ้าฉันไปในฐานะอะไรนะคะ ทุกคนไม่ต้องอายที่จะถาม เพราะว่าฝรั่งเนี่ยตรงไปตรงมาเนี่ยดีที่สุด เพราะเราถือว่าตกลงกันแล้วนะคะ แล้วป้านุชเป็นประเภทพวกว่าเราเคยลำบาก เราก็ไม่อยากกลับไปลำบากถูกไหม แล้วพอเอิญเราได้งานดี งานเราดีอยู่แล้ว เราจะไม่อยากเสียงานถูกไหมคะ ฉะนั้นเราก็ต้องหาความมั่นคงตรงนี้ก่อนว่า ถ้าเราไปอยู่เมืองนอกเนี่ยชีวิตทั้งชีวิตนะคะ มันคือเปลี่ยนนะคะ และอย่างว่าไหนจะแม่เรา ไหนจะลูกเรา ไหนจะตัวเรา อันนี้ก็ขอให้เพื่อนสายฝอรุ่นใหม่ น้องๆรุ่นใหม่ฉุกคิดเยอะๆนะคะ เพราะว่าการที่จะมีสามีต่างชาติเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยาก แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกันนะคะ เพราะขนาดป้านุชเนี่ย เป็นคนธรรมดานะคะ ไม่ได้สวยหรือเก่งภาษาอังกฤษหรือความรู้สูงปริญญาสมัยก่อนนะคะ ก็อยู่คอนโดเขาก็ถือว่าโชคดี ก็ยังมีมารค่ะ มีมาร มีนางชะนีมาจิกนะคะ ก็คือนางมารนี่ก็คือเขาเป็นคนทำงานอยู่ในคอนโด ที่คอนโดเนี่ยมันก็จะมีสระน้ำแล้วก็มีอาหาร ร้านอาหารถูกไหมคะ ก็เป็น membership member club อะไรก็ว่าไป ก็เผอิญวันหนึ่งป้านุชก็ไปนั่งทานข้าวอยู่ตรงสนามสระว่ายน้ำ ก็จะสนิทกับเด็กเสิร์ฟนะคะ ก็คือเราเข้าคอกันเราคุยกัน แล้วก็เราเป็นคนไม่ถือตัวอยู่แล้วนะคะ แต่เราก็วางฐานะ อะไรที่คุยได้ก็คุยอะไรที่คุยไม่ได้เราก็ไม่คุย ก็มีอยู่วันหนึ่งก็นั่งนะคะ นั่งทานอาหารอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็คนชื่อพี่ดำเขาดูแลสระว่ายน้ำแล้วก็ร้านอาหารตรงนี้ เขาก็บอกคุณนุช ผู้หญิงคนเนี้ย เขาเคยเป็นแฟนเก่าคุณชาย แล้วบอกอ้าวเหรอ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะ เราก็อยากรู้นะ เพราะว่าเขาก็สวยนะคะ ผิวเข้มเหมือนยุยี่ ผมหยิก ผิวเข้ม การศึกษาก็ดี หน้าที่ก็ดี แต่ดูเชิดเชิดหยิ่งๆก็เป็นเรื่องปกติของชะนีนะคะ เพราะป้านุชบางทีก็เชิดแล้วก็หยิ่งเหมือนกันนะคะ มันอยู่ที่ฐานะ นางก็บอกว่าก็ไม่รู้นะ ก็เห็นช่วงก่อนคุณนุชมานี่เขาก็ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้คบกัน แต่ก่อนคุณนุชมานี่เขาก็แบบหนุ่งหนิงหนุ่งหนิงกันเหลือมีอะไรกันอะไรประมาณนี้ ไอ้เราก็ ไม่ worry I don't care it's in she past ก็คือเป็นเรื่องอดีต ก็มีอยู่วันหนึ่งก็ลงไปที่ออฟฟิศนะคะ ก็เผอิญเจอนางเดินเข้าลิฟต์มาด้วยกัน นางก็ใจกล้าหน้าด้านหันมาถามว่าเธอมีดีอะไร เขาถึงได้เลือกเธอ อ้ายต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 าย เราก็บอกว่าอ๋อขอโทษนะคะ คุณชื่ออะไร คุณฐานะอะไร ฉันเป็นลูกค้า ฉันเป็นคนที่พักอาศัยตรงนี้ คุณมีสิทธิ์อะไรมาถามฉันว่าฉันมีดีอะไร ก็ไม่ต้องพูดนะคะ ฉันก็คงมีดี ฉันถึงได้มาอยู่ตรงนี้ อ๋อ ฉันเป็นแฟนเก่า เขา คุณชายนะคะ อ๋อเหรอคะ โอ้ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ แล้วก็วางฟอร์มนะคะ เราก็ประมาณว่าแบบ ฉันสวยเหมือนกัน ฉันก็ไม่ได้ น้อยหน้าไปกว่าเธอนะคะ นี่ก็ประมาณว่าถ้าจะมีผัวฝรั่งเนี่ย หรือแฟนฝรั่งเนี่ย ศึกก็หลายหลายด้านเหมือนกันนะคะ แล้วก็ว่าที่ผัวใหม่เรานี่ก็แบบ กระล่อนนะคะ ก็สมควรนะคะ เราก็เข้าใจคนมันหล่อ แล้วก็ดันมีเงินด้วย ก็เลยประมาณว่าสาวๆก็อยากจะได้กัน แต่เผอิญเขามา สนใจเรานะคะ เราก็มี history มีเรื่องราวร่วมกัน ก็เผอิญนางก็ออกไป นางก็แบบจิกใส่สุดฤทธิ์นะคะ เราก็ทำเป็นไม่สน แล้วก็บอกว่าก็ไม่รู้สินะ อันนี้ฉันไม่ทราบเหมือนกันว่าฉันมีดีอะไรที่คุณชายเขาเห็นฉันเขาถึงได้จะพาฉันไปอยู่แคนาดาด้วย นางก็บอกขอให้โชคดีกันละกัน โอ้ยจิกใส่ เราก็ ขอบคุณนะคะ ตามมารยาท ถึงความรู้ฉันจะน้อย แต่มารยาทฉันก็เยอะพอสมควร ตกเย็นนะคะ ก็คุณชายกลับห้องมา ปนุชก็กลับมาจากที่ทำงานก็ขึ้นไป เราก็คุยกันนะ ปกติดูหนังก็แบบเออที่รัก เนี่ย มีสาวคนนึงอยู่ออฟฟิศตรงนี้ เขาชื่อนี้ you จำได้ไหม เขาก็แบบหน้าเจื่อนไปนิดนึงบอก โอ้ yes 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 I จำได้ ทำไมเหรอ เขาบอกเขาเคยเป็นแฟน you บอก ก็อดีตแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ฉันมีเธอแล้ว นี่ ปากหวานซะด้วย อ่ะ เราก็เลยแบบถามหน่อยสิ ถ้าเธอไม่โกรธนะ แล้วก็ถ้าไม่รบกวนจนเกินไปอยากรู้ว่าเลิกกับเขาเพราะอะไรถึง เลิกกับเขา ลูกๆค่ะ ผู้ชายทุกคนนะคะ โดยเฉพาะอวัยวะเพศ มันกลัวกันทุกคนค่ะ เพราะคุณชายบอกว่านางเนี่ยไปขู่เขาว่าถ้าเกิดเขามีชู้หรือไปกะล่อนที่ไหน นางจะตัด องคชาตชายออก <laughs> แค่นั้นแหละค่ะ มันเลิกทันที เราก็แบบก็เข้าใจผู้หญิงอะนะคะ เราก็อยากจะมี ผัวเดียวชายเดียวนะคะ แต่ผู้ชายเนี่ยบางคนส่วนใหญ่มันก็ไม่พอนะคะ มีหนึ่งก็ต้องมีสอง มีสองก็ต้องมีสาม แต่นางนี่เขาก็ตรงไปตรงมาดีนะคะ ว่าถ้าเธอกะล่อน เธอไปมีคนอื่น ฉันก็จะตัดองคชาตหรือส่วนนั้นน้องชายของเธอออก เราก็ขำบอก อ๋อเหรอ โอ้ยใจร้ายเนาะ เราก็อำนะคะ บอกใช่ ฉันไม่ชอบ ของแบบนี้มาขู่ฉัน ฉันก็กลัวใครไปรู้ ถ้าเกิดนางทำจริงจะทำยังไง บอก เราก็เข้าใจ โอเค ก็ไม่เป็นไร สำหรับฉันเนี่ย ฉันจะดูแลเธอเอง ไม่ต้องห่วง แต่ใจเราอะนะคะ ความที่เราก็แบบ เขางอกเหมือนกัน ก็บอก โอ้ย ตาย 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 เขี้ยวก็งอกนะคะ เราก็บอก ฉันไม่ตัดหรอกค่ะ ฉันจะเอากาวหยอดแทน <laughs> แต่ไม่ได้พูดนะ ก็เป็นเรื่องขำๆ ตลกตลกอะนะคะ ก็ประมาณว่าถ้าจะคบสายฝอเนี่ย หรือจะมีผู้ชายสายฝอนี่เคลียร์ให้ดีนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมียใหม่เขา แฟนใหม่เขา ก็ต้องตรวจว่าสืบให้ดี แล้วก็วางแผนให้ดีว่าคุณชายเนี่ยมี background อะไรบ้างนะคะ ในเรื่องสุขภาพไม่พอนะคะ ในเรื่องของผู้หญิง มีลูกติดไหม ยังมีเมียติดไหม หย่ากันหรือยัง อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง นะคะ ว่าเขาหย่ากันไหม เคยแต่งงานไหมนะคะ ถามไปเลยตรงๆว่าคุณเคยแต่งงานไหม เราก็ถ้าเราไม่มีอะไรที่ต้องปิด เราก็ไม่ต้องกลัวใช่ไหมคะ เราก็บอกเขาไปตรงๆว่าฉันไม่เคยแต่งงาน ถ้าเธอจะแต่งงานกับฉันเนี่ย ก็ฉันก็ดีใจ แต่ก็ต้อง ไปขอขมา แม่ฉัน ยายฉัน ญาติพี่น้องฉัน ประมาณนั้น เขาบอกก็ได้ ต้องทำอะไรบ้างก็บอกมา เขาก็โอเคนะคะ เขายินดี แต่เราก็ยังไม่ได้เรียกร้องอะไร เพราะว่าป้านุชก็ไม่ใช่สาวโสดเนาะ ลูกก็สองแล้ว เราก็ทำชีวิตให้มันง่ายๆ ไม่ต้องไปขออะไรเขาเยอะนะคะ ถ้าคนมันจะให้นะคะ เขาให้เอง มันอยู่ที่เราว่าตีราคาว่าคุณค่าเราอ่ะมันสูงแค่ไหน ก็คือด้วยการวางตัว อย่าโลภมาก อย่าโลภมากนะคะ เพราะว่าป้านุชก็ แทบไม่ได้ขออะไรเขาเลยด้วยซ้ำ แต่ก็ดันได้ในสิ่งที่ไม่คาดคิดให้คุณแม่นะคะ เป็นค่าสินสอดก่อนมาแคนาดา แต่ช่วงระหว่างก่อนมาแคนาดานี่ เรื่องวีซ่า เรื่องสัมภาษณ์ นี่อีกประเด็นหนึ่งนะคะ แล้วคุณชายปี๊ดกับเอกสารอะไรบ้าง โยนกระดาษทิ้ง ไม่ยอมโชว์ financial เรื่องทรัพย์สิน ให้ทางสถานทูต ก็เลยมีประเด็นกันนะคะ ถ้าไงเดี๋ยวมาติดตามกันว่า EP ต่อไปมันคือยังไงที่สถานทูตนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ป้านุชสายฝอ หรือทุกคนอยากมีฝอ ป้านุชอยากเมาก็มาติดตามกันนะคะ วันนี้อากาศดี เดี๋ยวขอไปเป็นทหารไปเดินช้อปปิ้งก่อน คิดถึงนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็อากาศก็เปลี่ยนแปลงก็เข้ามาฟังนะคะ ถ้าเบื่อถ้าเหงาก็เข้ามาฟังป้านุชนะคะ สิ่งที่ดีก็ไปทำสิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้แล้วฟังแล้วก็ออกหู เข้าหู โอเคนะคะ บาย